มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แรงมากมินดาปักธูปแช่ง ขอให้ชีวิตมีแต่ตกต่ำตกต่ำหลังถูกโยงรังควานธัญญ่าอาร์สยาม เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดกันแบบสุดๆนะคะ กับประเด็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังว่าที่คุณแม่อย่างธัญญ่าอาร์สยาม กับนางแบบและนักแสดงอย่างมินดามีทรัพย์สิน โดยประเด็นดราม่าครั้งนี้เริ่มมาจากทางด้านของธัญญ่าได้มีการออกมาโพสต์คลิป พร้อมกับข้อความ โดนใครก็ไม่รู้ตามรังควานและก่อกวนอย่างหนัก ทั้งโทรเรียกรถพยาบาลให้มาที่บ้าน โดยแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ทั้งสั่งของเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วให้มาเก็บเงินปลายทางกับที่บ้าน ทั้งที่ตนเองไม่ได้เป็นคนสั่ง จนชาวเน็ตเองก็โยงเรื่องราวดังกล่าวไปถึงมินดา จากที่ทั้งคู่เคยมีปัญหา และได้ออกมาตอบโต้กันอย่างดุเดือดในอดีตว่าการก่อกวนครั้งนี้เป็นฝีมือของมินดาหรือเปล่า แล้วก็ได้พาทัวร์ไปลงมินดาอย่างหนักค่ะ จนเมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวได้มีการออกมาโพสต์คลิปฟาดกลับแรงนะคะ โดยเป็นคลิปเจ้าตัวได้ไปจุดธูปไหว้ศาลพร้อมกับแช่งต้นเหตุที่ทำให้เธอโดนทัวร์ลงค่ะ จนเสื่อมเสียชื่อเสียงและทำให้หลายๆคนนั้นเกลียดเธอ ว่าขอให้ชีวิตพบเจอแต่ความวิบัติ มีแต่ความสูญเสีย ทำธุรกิจอะไรก็มีแต่เจ๊งกับเจ๊ง พร้อมกับยืนยันว่าเรื่องนี้เธอเองไม่ได้เป็นคนทำอย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ